ผมอาจจะกากนะครับทุกคนไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้น สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาดันขึ้น rank Heroic ครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ไดสองนะครับทุกคนผมจะขึ้น Heroic นะครับแต่ว่าวันเดียวผมคงขึ้นไม่ได้หรอกมา เดี๋ยวเราจะมาขึ้น rank กันเลยดีกว่า ผมอาจจะกากนะครับทุกคนไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นไม่ได้ยิงหัวคมเหมือนคนอื่นๆนะครับ เอาหน่อยเดียวหอยกาแล้วกัน ผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับทุกคน เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีคนลงกับเราครับทุกคน ตอนนี้ผมเอานกมานะเฮ้ยอึ๊บถือด้วย อาจจะเออเออหน่อยนะครับทุกคน เพิ่งมาเล่น เฮ้ย ลงมาปุ๊บได้สองพวงเลย เฮ้ย เอเค อืมไป ฟาร์มครับจังหวะนี้ เขาบอกว่าแผ่นนี้ เอ็ม โฟร์ โกงมาก มันโกงจริงหรือเปล่า ไม่อยากรู้เหมือนกัน ไปเราไปซื้อตู้แลกอัพกันเลย เพราะว่าต้องมีคนลงโรงงานนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางมาเครื่องบิน อืม คน คน เฮ้ย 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 เออเลย เออเลย จังหวะนี้เข้าชาร์จ เฮ้ย สองเม็ดล่วง วิ่งก่อน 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 หิวก่อน หิวก่อน เกือบตายเหมือนกันนะครับทุกคนเราเปิดตาล่าไปแล้วนะครับหนึ่งคิว ผมต้องไปหาตู้แรกพวกไอวอลของแต่ง เอ็ม โฟร์ นะครับ เฮ้ย ดูเหมือนว่าด้านหน้าจะมีตู้แรกนะครับ เราจะไปแลกของกัน โอ้โห แดงเถือก โอ้จะไป เฮ้ย ตรงนี้เหรอ เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเขาเป็นไรอ่ะ หัวแตก มีอะไร มีอะไร เอามาให้หมด เอามาให้หมด ไปละ ไปก่อน หลบก่อน หลบก่อน ยังไง สวัสดีจ้า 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 แตก ตรงนี้มีอะไร เอามาให้หมด เอามาให้หมด รอรอรอแล้วจังหวะนี้ อุ้ย ไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว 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 ไปแล้วเฮ้ย ติด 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 ก่อน อยู่ก่อน โอเค ขอฮิวก่อน ออกไม่ได้ ไม่กล้ายิงอ่ะ โอเค ไม่ไปทำอะไรเฮ้ย โอ้โห จุกๆครับดอกนี้ มีอยู่หลายตัวครับทุกคน แตกโอเคคราวนี้ง่ายแล้วตัวนั้น เขาแตกเป็นตัวเดียว หวังว่าเขาจะไม่อยู่แล้วนะ เอ็ม โฟร์ นี่แบบโคตรดีอะครับทุกคนบวกกับ ยู เอ็ม พี ดีนะ ยู เอ็ม พี นี่กระโดดยิงหัวได้ด้วยนะครับอุ๊ยนั่นไงคน โอ้โหต้องอ้อม โอ้โห ตายแน่เลยไม่ได้ไม่ได้เอาระเบิดมา เขาจะลงมาปะ ลงมา ลงมาสิ ผมจะถ้าเขายิงผมผมจะเปิดโคโน่นะ นี่ไงบนหัวผม ลงมา ลงมา เขาไม่ลงอ่ะผมไม่มีระเบิดด้วย โอเคผมจะยิงเขาจากบ้านนู้นนะ เพราะว่ามันกระโดดขึ้นไปบนหลังคาได้ โอเคเขายังอยู่นะ ไอ้ผมจะขึ้นไปทางนี้ ชึบ มาดิมาดิเอายิงมาดิ เขาแตก เขาจะยิงคนข้างล่างอยู่นะตรงไอ้วอนี้ ยิง เฮ้ยเขาเล่นปืน เอ็ม โฟร์ เหรอ เฮ้ยไม่มีระเบิดด้วยโอ้โห อ่าแต่เขาเดินวงบีบนะ เฮ้ยวงไม่บีบอะทุกคน เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เหมือนกันด้วย น่าจะเวลสามเหมือนผมนะ เอามาดิ เอาวอกันหลังไว้ก่อน ออกมา อันแน่ ยิงทิ้งก่อน เอาหัวไม่นึง เจาะเจาะครับจังหวะนี้เจาะ ให้หาย ระเบิดสูตร ดัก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  โดนเรียบร้อยเขาตาย ไม่ตายก็ต้องตายแล้ว เอาปืนมา มันจะโดนตัวตรงนี้จริงนะ เฮ้ย โอ้โห เอ ดับเบิลยู เจ็บอยู่ ผมต้องหาทางเข้า ตรงนี้ เฮ้ย เข้าได้แล้ว หัวแตก นี่ถึงสองตัว เฮ้ย เจ็บ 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 พยายามต่อเลือดเขาอยู่ อุ้ย แต่เขาได้เปรียบอะครับ วงอยู่ตรงเขาอะ เสียเปรียบเขานะครับ แต่เขาพยายามจะ จะฆ่าคนเหรอ เขาจะยิงผมครับ หรือเปล่า เขาไม่ได้ยิงผมนี่ เอา ไม่ยิงผม ผมจะแอบขึ้นนะ เฮ้ย เขาน่าจะเล่นเป็นสไนคู่นะ น่าจะไม่มีปืน ก็มาดิ ก็มาดิ หัวแตก อุ้ย เจ็บ หิวก่อน หิวก่อน ยาพันยา หัวแตก ที่หนึ่งครับทุกคน ที่หนึ่ง บูยา ที่หนึ่งครับทุกคนมาดูกันว่าแรงผมจะบวกเท่าไหร่ หูแรงบวกห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ปาไปสิบเอ็ดคิว ก็นอนแล้วมันดึกแล้วอะครับทุกคน ก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.